ช่วงเทศกาลแบบนี้มักจะมาคู่กับความสดใส อย่างขนมที่ Ken All Home Made ที่เขาจะมีเมนูสตรอเบอรี่น่ารัก so cute มากทุกคน
ตู้ขนมในฝัน สีสันสดใส ดังสวนดอกไม้รอยเธอมาชื่นชม ขนมหอมกรุ่น อบสดใหม่ทุกวัน คือความตั้งใจฉันที่ใส่ลงไปให้เธอ
ร้านเคนจะมีขนมให้เลือกเยอะมาก เวลามาเห็นขนมเต็มตู้ เราก็เกรงใจพี่ด้านหลัง เพราะว่ามันเลือกไม่ถูกจริงๆ ใครชอบเค้กผลไม้สดบอกเลยว่าน้องเคนเขาจัดเต็มให้เลย ผลไม้แนวเปรี้ยวหวานสดชื่นช่ำๆหรือจะเป็นแนวหอมละมุน ผลไม้แบบยกดื่มอย่างมะม่วงเนื้อเนียนๆ อเมริกาโน่ลำไย มาทั้งน้ำทั้งเนื้อ เติมความสดชื่นแบบเร่งด่วน
สดใสอยู่ดีๆต้องสตรอเบอรี่ทานโลฮัลโหลคาปโรสตรอเบอรี่แอบรักทันทีสตรอเบอรี่เจลลี่เค้กอยากเพิกต้องเค้กมะพร้าวเผือกไม่อยากโดนเทคุกกี้ชูเครมบรูเล่ชีสเค้กฟักทองญี่ปุ่นคาราเมล
ฮัลโหลฮัลโหลเคโบร
up เวลความฟิน
และนี่ก็คือตัวมัมของร้านเลยคุกกี้ชูคุกกี้ชูเครมบูเล่น้องมาแบบน่ารักเนื้อคัสตาร์ดข้างในนี่คือแบบเนียนนุ่มมากชีสเค้กฟักทองญี่ปุ่นคาราเมลบอกเลยว่าอันนี้เราชอบมากฟักทองเนื้อแน่นละเอียดรสชาติหวานมันชีสเค้กด้านในเนี่ยจะมีความหอมฟักทองด้วยนะ เค้กมะพร้าวเผือกน้องมีความมะพร้าวเป็นลูกด้านในจะเป็นเค้กและอัดแน่นไปด้วยเผือกบรรยากาศร้านก็ดีนะตกแต่งอบอุ่นนั่งสบายขนมที่ร้านเนี่ยจะเป็นแบบโฮมเมดทั้งหมดอบสดใหม่ Ken All Home Made ร้านเปิดพุธถึงอาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นพิกัดจะซ่อนอยู่ในซอยลุงตั้งหนึ่งเข้าซอยราษฎร์บำรุง สิบเอ็ด สายล่างระยองนะ
ใจจะเธอว่างไปนั่งกินเค้กข้างๆได้ไหม มันคงดีต่อใจที่ได้ลิ้มความหวานละมุน ไม่ถนัดดูแลหุ่น แต่ถนัดดูแลคุณ ด้วยขนมหอมกรุ่นที่ Ken All Home Made.